ตอนนี้แจมได้คำถามครบแล้วสามคำถาม แต่คำตอบเนี่ย ยังไม่เจอเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปตามหาคำตอบกันนะคะ ถึงหอคอยแล้ว แป๊บนึงพักก่อนหายใจแป๊บนึง
ตรงนั้นนะคะเป็นหอชมป่านะคะ ซึ่งอยู่ในป่าในกรุงเนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันอาทิตย์สดใสแบบนี้นะคะ พบกับแจมในรายการ The Lighthouse Drive Thru ค่ะ ก็วันนี้เช่นเคยนะคะ เราจะมีแขกรับเชิญที่จะไปทำกิจกรรมสนุกๆกัน แขกรับเชิญของเราวันนี้จะเป็นใครเนาะเดี๋ยวเราโทรหาเขากันดีกว่าค่ะ เชื่อม CarPlay กับรถนะคะ โทรปุ๊บ ชื่อเขาก็จะมาขึ้นที่จอ ฮัลโหลจูน
ฮัลโหลแจม
เออ เราถึงแล้ว จูนถึงยังจ๊ะ
ถึงแล้ว
โอเค ได้เลย งั้นเดี๋ยวเราลงรถไปหา
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ได้จ้าบ๊ายบายจ้ะ
จ้า บ๊ายบาย โอเค
ไปกันเลยค่ะ ไปเจอจูนกัน จูนฮัลโหล
ฮัลโหล
รอนานหรือเปล่า
ไม่นาน แต่ของกินนี่สั่งมาให้แล้วเรียบร้อย
เฮ้ย นี่สั่งนมเย็นให้เราเหรอ รู้ใจมาก
เออ
ขอบคุณนะ
ดีใจที่รู้ใจ
เออ ทุกคนคะ นี่คือจูนเบนเจอ
สวัสดีค่ะ
ร์ ตอนนี้นะคะแจมก็อยู่ที่แอดชุมทาง เขาจะเป็นเวิร์กที่แบบน่าสนใจมากเลยนะ จะมีอยู่ สาม ร้านด้วยกัน ก็คือมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ ซึ่งร้านเนี้ยชื่อว่าแอดเชียงใหม่ แล้วก็ยังมี
อืม
co-working space ด้วย
อืม แต่ว่าตั้งแต่ที่เข้ามาคือชอบมากเลยนะ
นี่เราก็ชอบ
คือ คือให้ feel เหมือนแบบอยู่เชียงใหม่มากๆ
ใช่นอกจากนี้เมนูก็น่าสนใจมาก
อืม
ๆ เลย อย่างดูอันนี้สิ
ใช่
ปังเย็นเขา top ด้วยขนมไม้ค่ะ เป็นขนมแบบวัยเด็กเนาะ
อืม ใช่ แล้วก็อันนี้นะคะ สั่งมาโห น่ากินมากเลยอ่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสไว้มานะคะ แอดเชียงใหม่สาขาชุมทางค่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราขอไปดื่มน้ำทานปังเย็นก่อนนะคะ แล้วต่อจากนี้ก็จะไปร้านอาหารตรงนู้นค่ะ นี่เราก็ดื่มเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะคะ จากร้านแอดเชียงใหม่ก็เดินมานิดเดียว
ใช่
ก็มาที่ร้านแอดชุมทางเดอะเรสค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะขายอาหารเน้นเป็นแนวตะวันตกนะคะ แต่ว่าอาหารไทยก็มีเมนูเยอะมากทุกคน และเนี่ยดูสิคะที่พวกเราสั่งมาทาดา เดี๋ยวแจมจะมาแนะนำทีละเมนูเลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นซี่โครงหมู แล้วก็เป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ
โอ้ น่ากินมาก
น่ากินมาก
อืม
จานต่อมานะคะทุกคนก็คืออกเป็ดซอสส้มค่ะ เป็ดเขาเนี่ยย่างมาดูดีมากเลยนะคะ แบบหนังกรอบแต่เนื้อเนี่ยดูฉ่ำนะทุกคน
อืม และสุดท้าย
สุดท้ายอันนี้ก็คือหอยเชลล์อบเนยค่ะ
โอ้ย
เนยมาแบบว่าชีสเยิ้มๆเลยนะ
ใช่
ก็ก่อนที่เราจะรับประทานกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอคุยกับจูนก่อน จูนตอนนี้จูนก็คือเปิดเพจจูนเวนเจอร์อยู่ใน Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนตามประมาณ เก้าหมื่น ซึ่งก็จะเป็นสายแบบว่าเป็น gadget ไอ ที แต่ว่าจริงๆ เนี่ยก็จะเริ่มมาทางไลฟ์สไตล์ travel มาทางแฟชั่นมากขึ้น
แล้วชื่อจูนเวนเจอร์เนี่ยอยากรู้อะมาจากอะไร
จริงๆอ่ะจูนอ่ะชอบนะคำว่าจูนบวกว่า adventure
อ๋อ มาจาก adventure
อ่าถูกต้องคือเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่าเป็นคนลุยๆ ชอบออกไปข้างนอกค่ะ
ทำไมทำไมเราถึงเลือกทางนี้เราชอบ
จริงๆ เริ่มต้นจากชอบถ่ายรูป คือจริงใช่เป็นคนชอบถ่ายรูปก่อน
ชอบถ่ายรูปอืม
โดยที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านถ่ายรูปเลยแม้แต่นิดเดียวย้ำว่าเลยไม่มีเลย
อ๋อฮะ อืม
ซึ่งเริ่มต้นจากการที่แบบเป็นคนชอบดู reference ของต่างประเทศ พอเราเห็นมุมภาพสวยๆ
อืม
เราเห็นไม่ว่าจะเป็นแบบคลิปวิดีโอที่แบบว่าเหมือนทางฝรั่งเขาสอน
อืม
เขาสอนถ่ายรูป ก็เริ่มมีแบบมี inspiration มีแรงบันดาลใจต่างๆ ที่แบบจะออกไปข้างนอก เริ่มพัฒนาจากจากมือถือมาเป็นกล้องบ้างก็เลยใช้คู่กัน ทีนี้ก็เลยเริ่มเริ่มรู้สึกว่าสนุก
อ๋อ อ๋อ
พอสนุกก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่เราเนี่ยรู้
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าจูนก็สอนแต่งรูปแล้วก็สอนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ แต่ว่าตอนนี้อาหารอยู่นานแล้วก็คือหิวแล้ว
ได้เดี๋ยวจะเย็นซะก่อนโอเค
เรามาลุยกันไหม
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันบนรถค่ะ อิ่มไหมจูน
อิ่มมากๆเลยตอนนี้
นี่เราอิ่มมาก โอเค ถือว่าพวกเราเติมพลังเต็มแล้วนะ จากการมาแอดชุมทาง
ใช่ ถูกต้อง
โอเคปางั้นเดี๋ยวเราจะพาจูนไปป่าในกรุงละ
คืออยากไปมากเลยอ่ะ
โอเค let's go ไปกันเลย
แล้วคือวันนี้จะบอกว่าวันนี้เตรียมอุปกรณ์มาเยอะมาก
จริงเหรอเฮ้ยเราเป็นสายรีวิว
เออตื่นเต้น
gadget
ถูก
เพจจูนเนี่ยคน follow เยอะมากเลยนะ เก้าหมื่น คน อยากถามว่ากว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ยากไหมจูน
อืม ตอบตรงๆเลยว่ายากมาก แต่ว่าในความยากมากๆตรงนั้นน่ะ มันมีความสนุก มันมีมันมีประสบการณ์ที่เราได้จากอะไรแบบในด้านเนี้ย
อืม
เยอะมากๆอ่ะ
อือหือ
มันเลยรู้สึกว่าไม่เหนื่อยนะ มันสนุกมากกว่า
อืม อืม
เออ อย่างมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบจูนชอบมากๆก็คือการร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอจูนชอบชอบสไตล์ไหนอะ
ใช่ ชอบ ก็ชอบแบบว่าบอกใจตัวเองว่ายังไม่ยังมากมายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยก็ว่าไป
ว้าย จู นเฮ้ยแกงแกงเราแล้วหนึ่งเอ้ย
<chuckles> เอ้ย
ถ้าเกิดมีโอกาสเรามาร้องเพลงด้วยกันดีปะ
เนาะเนาะเนาะเออ มาแบบ featuring กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ได้จัดไปเลย สายรีวิว gadget อะเขาพกอะไรมาในกระเป๋าบ้างอะ
อืม เอ้ย อยากเห็นของในกระเป๋าเรา
เอออยากอยากรู้พกอุปกรณ์อะไรบ้างอะ
อ่ะ อย่างแรกที่แบบเอาจริงๆขาดไม่ได้เลย
อะไรอะไร
ตอนนี้คือเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมากก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์
เอ้ยจริง
อ่ะ ต่อไปค่ะ <laughs> โทรศัพท์บอกก่อนว่าเป็นคนที่พกโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งก็จะไว้ถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้ไป อีกเครื่องหนึ่งก็เน้นแบบถ่ายรูปแล้วก็แบบรับโทรศัพท์ดูนั่นนี่
อ๋อ
ต่อมาวันนี้เอานี่มาค่ะ เอา Osmo Action มา มันเก็บแบบมุมกว้างหรือว่าแบบพวกวิดีโอือะไรได้ก็สวย
อ ม
เออ แต่ว่าเมื่อกี้ถ่ายไปเยอะแบตจะหมด
แบตจะหมดแล้วจูน
ใช่ แต่ว่าเนี่ยเอาสายชาร์จมา มีที่ชาร์จไหมอ่ะในรถอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเลยอยากจะบอกว่า All New Isuzu Mu X คันนี้ที่ชาร์จอ่ะเขาเยอะมากข้างหน้าก็คือหนึ่งใช่ป่ะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้มีสองเครื่องใช่ไหม
อืม อ๋อมีสองเครื่อง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังนี่มีอีกสามโดยมี ยู เอส บี ใช่ป่ะจูนสองช่องแล้วก็มีแบบปลั๊กอะแบบเหมือนปลั๊กบ้านใช่อีกหนึ่งช่อ้ง
เป็นแบบไฟบ้าน โอ ย
ถูกใจสายแกดเจิตค่ะ
โอ้ย ดีอ่ะ
นี่จูนเราใกล้จะถึงป่าในกรุงละ
รอรอรอโอเค
โอเคทุกคนเจอกันที่ป่าในกรุง
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
นี่พวกเราถึงแล้วค่ะป่าในกรุงนะคะทุกคน
สวยมาก
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคือทางเข้าอ่ะอยู่ติดถนนใหญ่สุขาภิบาลสองใช่ปะแต่พอก้าวเข้ามาแค่แบบนิดเดียวอ่ะก็รู้สึกแล้วว่าแตกต่างเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
ๆใช่ ใช่ อากาศดี เย็นสบาย ร่มรื่น
คือเราอ่ะรู้จักที่นี่จากพี่จอนพี่จอนบอกมาว่าในกรุงเทพเนี่ยมีป่าในกรุงที่สามารถให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปเล่นและนอกจากนี้ก็ยังให้ความรู้กับคนด้วยดังนั้นก็เลยอยากจะพาจูนมาและตรงที่เรายืนอยู่นะคะก็คือกำแพงดินบดอัดค่ะเป็นแบบกำแพงสีส้มตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็ใบไม้สีเขียวสายถ่ายรูปเป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจมากๆ เดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปให้แน่นอน
เอ้ยจริงว่าถ้าไม่รบกวนเกินไปก็ถ่ายให้หลายๆรูปก็ได้นะเจิน
แต่ตอนนี้เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ได้มีเกมมีเกมให้เล่นข้างในด้วยตามมา
ไป
ทุกคนนี่คือน้องชมพู่วิทยากรที่นี่ค่ะก็จะอธิบายกติกาเกมให้ฟังนะคะก็คือว่าคำถามต่างๆเนี่ยจะถูกซ่อนไว้ตามจุดในแผนที่ที่น้องชมพู่กำลังจะแจกพวกเรา
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะแจกแผนที่ให้กับทั้งสองคนก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะอยู่จุดที่ห้านะคะ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ จากนั้นนะคะคำถามแรกจะไปอยู่จุดที่หนึ่งก็คือทางขึ้นสกายวอล์กนะคะ ก็คือขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินตามสกายวอล์กไปเลย แล้วก็มาเจอกันที่จุดที่สามก็คือเป็นจุดของหอชมป่าค่ะ
ก็คือเราต้องไปหาคำถามตามจุดต่างๆนะคะแล้วก็หาคำตอบงั้นเราไปกันเลยละกัน
ไป
ค่ะ
เย่ไปทางไหนดีอะ
ขอให้ทั้งสองคนโชคดีนะคะ
เราไปทางนู้นใช่ไปทางนี้
โอเค เราทางนู้น โอเค
เจอ
เดี๋ยวเจอกัน
เออแข่งกันนะ
โอเค
นี่นี่เราจะเริ่มเบอร์สี่เพราะว่าจุดที่เราสตาร์ทเนี่ยอยู่ใกล้เบอร์สี่ที่สุดนะคะ อิงจากโอ๊ย อิงจากบ่อน้ำนะคะ ทุกคน เบอร์สี่อ่ะมันก็ต้องอยู่กำแพงดินนะเนี่ย เจอแล้ว ข้าจะขอแอบเปิดดูเสียก่อน คำถามของแจมนะคะก็คือ ผนังดินบดอัดเป็นการนำดินมาจากกี่จังหวัดอืมเป็นคำถามที่น่าสนใจ แล้วเราจะไปหาคำตอบจากไหนดีอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเดินตามหากันดีกว่า
คือด้วยความที่ว่าพื้นที่มันมันสวยมากอะแล้วก็แบบมองนู่นนั่นนี่เพลินสุดท้ายหลงค่ะ ไม่เป็นไรไปต่อ แต่จูนว่าเนี่ยจะต้องอยู่ในโรงหนังแน่ๆเลยอะไปไปไป ห้องฉายภาพยนตร์ เจอแล้วค่ะทุกคนเราเจอคำถามแล้วคำถามจุดที่ห้าห้องฉายภาพยนตร์จัดฉายภาพยนตร์เรื่องอะไร จิบจิบแค่นี้รู้คำตอบอยู่แล้วค่ะชนะแจมใสๆเราไปหาคำถามต่อไปกันดีกว่า
โหทุกคน ที่นี่เหมือนแบบ feel เดินป่าจริงๆเลยอ่ะ มีแบบน้ำไหลลำธารต้นไม้ความครึ้มความร่มรื่นนี้ อยากให้มาได้สัมผัสด้วยตัวเองจริงๆเลยค่ะ
บอกเลยว่าถ้าเกิดมาที่นี่เนี่ย ได้ทุกอย่างแบบทั้งเรื่องของความรู้สึกนะคะทั้งเย็นสบายร่มรื่นนะแล้วก็ได้ในเรื่องของรูปแล้วก็วิดีโอสวยๆกลับไปด้วยค่ะ เอ๊ะเราจะไปไหนต่อดีไปดูแผนผังก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเจอคำถามแล้วโอ้โหไม่เสียแรงจริงๆนะคะที่มาดูแผนผังตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีแผนผังแบบว่าบอกนะว่ามีแบบแต่ละที่มีแบบกี่ตารางเมตรอะไรอย่างนี้นะคะแนะนำให้มาดูด้วยนะ คำถามจุดที่หนึ่งพื้นที่ปลูกป่าในป่าในกรุง ซึ่งกินบริเวณกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด มีพื้นที่เท่าไหร่โอ้โห คำตอบนี่คือจูนมีคำตอบอยู่แล้วทำการบ้านมาดีบอกเลยแจมแพ้ ไปค่ะไปกันต่อ
เนี่ยเราก็จะได้เห็นต้นไม้นานาชนิดนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าต้นไหนคืออะไรเขาก็มีติดป้ายบอกด้วย คำถามเบอร์สองของฉัน นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า มีหรือเปล่า เฮ้ย เจอแล้ว เจอเจอคำถามเบอร์สองแล้วค่ะ ทางเดินสกายวอล์คของป่าในกรุงมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆก่อนจำว่าคำตอบมันอาจจะอยู่ระหว่างทางเนาะ
จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่จูนชอบมากเลยก็คือสกายวอล์กที่จูนยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ คือมันกว้างใหญ่มากทุกคน สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็เดินเพลิดเพลินได้อย่างสบายใจนะคะ มากันได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีนกต่างๆนะคะ ที่เขาบอกว่าเราสามารถที่จะเจอในป่านี้ด้วยทุกคน อยากเห็นมากไม่รู้วันนี้จะโชคดีได้เห็นไหมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาคำถามก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะแพ้แจม เดี๋ยวจะแพ้แจม
ตอนนี้เหรอคะ เราเหลือหนึ่งคำถามค่ะทุกคน ก็คำถามหมายเลขสามนะคะ ถ้าดูตามแผนที่แล้วเนี่ยคำถามหมายเลขสามอ่ะ เขาจะอยู่แถวหอคอยนี่มันคำถามจูนนี่เราเอาไปซ่อน เอ้ยนี่เจอแล้วนี่หว่าคำถามหมายเลขสามอ่ะ โอเค ขอโทษนะจูน เราได้คำถามครบแล้ว คำถามของแจมนะคะ สามทับสอง พันไม้หายากที่เห็นข้างล่างทั้งหมดนี้มีจำนวนกี่ชนิด โห หลายชนิด ไม่รู้ <laughs> ไปหาคำตอบกัน
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
ตอนนี้แจมได้คำถามครบแล้วสามคำถาม แต่คำตอบเนี่ย ยังไม่เจอเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปตามหาคำตอบกันนะคะ ถึงหอคอยแล้ว แป๊บนึงพักก่อน หายใจแป๊บนึง ไปดูอยู่นั่นแล้วอะไม่พักก็ได้
ตรงนั้นนะคะเป็นหอชมป่านะคะ ซึ่งอยู่ในป่าในกรุงเนี่ยแหละ เป็นจุดชมที่แบบสูงที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวจูนจะขึ้นไปแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็จะถ่ายรูปสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ไป โอ้ยมันอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ค่ะ คำถามจุดที่สาม หอชมป่าซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของป่าในกรุง สามารถเห็นวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มีความสูงเท่าไหร่ โอ้โห คำถามนี้ก็รู้คำตอบค่ะ มีแต่ชนะใสๆ ไป
ได้คำตอบแล้วเหรอ
อุ้ยได้แล้วได้ทุกคำตอบเลย
ไป Google มาหรือเปล่า ห้าม Google นะ มาวัดกันเลยดีกว่า ขึ้นมาเลยจูน จริงๆแล้วคือแจมหาคำตอบไม่เจอสักอันเลยค่ะ หาเจอไหมเอาจริงๆจูน
เอาจริงๆก็ไม่เจอเหมือนกันค่ะ ขิงกันไปเท่านั้นแหละ
ใช่ความสนุกมันอยู่ตรงการขิงไปมานี่แหละ
ถูกต้อง
ก็เลยตัดสินใจกันแล้วว่าจะมาถามวิทยากรซึ่งก็คือน้องชมพู่ดีกว่าถามผู้รู้ไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราเดินหาไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว
โอเค
เราจะมาเริ่มที่คำถามไหนก่อนดีอ่ะ
เอาคำถามแรกที่เจอแล้วกันของเราเป็นกำแพงดิน
โอเค
ผนังดินบดอัดเป็นการนำดินมาจากกี่จังหวัด
เฉลยนะคะก็คือกำแพงดินบดอัดของเรานะคะนำดินมาจากทั้งหมด สี่ จังหวัดนั่นเอง โดย สี่ จังหวัดนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดระยอง ชลบุรีนะคะ ราชบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งผนังดินบดอัดตรงนี้นะคะ สามารถเป็นฉนวนป้องกันความร้อนของตัวอาคารได้อีกด้วย
โอ้ถึงว่าตอนืเราเดินผ่านนะ
อ ม
รู้สึกเย็นเหมือนแบบตัดขาดจากความร้อนของโลกภายนอกเลยอะ
ใช
ใช่
่
เย็นสบายมาก
โอเคคำถามต่อไปเป็นของจูนค่ะคำถามอะไรคะจูน
โอเคมา พื้นที่ปลูกป่าในป่าในกรุง ซึ่งกินบริเวณกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนั้นมีพื้นที่เท่าไหร่
อืมพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง ไร่ค่ะ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือจะเป็นพื้นที่ปลูกป่าอย่างที่ในคำถามถาม ตรงนี้จะแบ่งเป็น เก้า ไร่
อืม
คิดเป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นพื้นที่ของแหล่งน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะจะแบ่งเป็น หนึ่ง ไร่นะคะ คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และส่วนที่สามเป็นอาคารเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น
อืม
สอง ไร่ค่ะ คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั่นเองค่ะ
โอ
อ้ืม
ยกว้างใหญ่มากๆค่ะ
ใช่แล้ว
นั่นน่ะสิถึงว่าอากาศดี
แจม ใช่
เนาะ
ไปคำถามต่อไปเลย
มาถึงคำถามที่สองที่แจมไปเจอมาบ้างดีกว่าค่ะ ทางเดินสกายวอล์กของป่าในกรุงมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่
ทางเดินชมเรือนยอดหรือว่าสกายวอล์กของเราเนี่ยค่ะ มีความยาวทั้งหมด สองร้อย เมตรนะคะ ซึ่งจะเป็นทางเดินที่ยกระดับนะคะ
โอ้
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
เชื่อมกับตัวหอชมป่านะคะ ระหว่างทางเดินชมเรือนยอดเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ชมกับธรรมชาติได้ใกล้ชิดกับป่านะคะ แล้วก็เราสามารถศึกษานะคะ ธรรมชาติแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ผ่านชั้นเรือนยอดด้วยอีกค่ะ
มาที่คำถามต่อไปเลยดีกว่า หอชมป่าซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของป่าในกรุง สามารถเห็นวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มีความสูงเท่าไหร่
หอชมป่าของเรานะคะ มีความสูงทั้งหมด ยี่สิบสาม เมตรเท่านั้นค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งเวลาเราขึ้นไปข้างบนนะคะ จะทำให้เราได้เปิดมุมมอง ชมมุมมองของป่าแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือชมได้รอบป่าเลย
มาที่คำถามสุดท้ายของแจมแล้วนะคะ ถามว่าพันไม้ป่าที่เห็นข้างล่างทั้งหมดนี้มีจำนวนกี่ชนิด
ก็พันไม้ที่อยู่ในพื้นที่ป่าในกรุงของเรานะคะ ก็มีพันไม้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ชนิดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ให้ฟังคร่าวๆนะคะ
อืม
ก็จะมีต้นยางนา ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ต้นหมีเหม็น จันอิน
ต้นอะไรนะคะ
หมีเหม็น
หมีเหม็น
ชื่อ
ใช่
ชื่อน่ารักอ่ะ อยากเห็นเลย
<chuckles> ก็จะอยู่แถวสกายวอล์กนะคะ ก็ต้องเดินลองเดินไปดู
มาคำถามสุดท้ายของจูนเหมือนกันดีกว่านะคะคำถามนี้ถามว่าห้องฉายภาพยนตร์จัดฉายภาพยนตร์เรื่องอะไร
ค่ะ ห้องฉายภาพยนตร์สั้นของเรานะคะ ก็จะฉายภาพยนตร์เรื่อง The Helping Hand ค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจในการส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งปันในการสร้างป่า เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นสีเขียวค่ะ และก็เปรียบเหมือนศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะ ซึ่งศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของเราเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่พร้อมกระจายเมล็ดพันธุ์ให้งอกงามนะคะ เรานะคะจึงทำหน้าที่ในการเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องของการปลูกป่าค่ะ ให้กับทุกคนนะคะ ได้มีความรู้ตระหนักแล้วก็สนใจนะคะ ถึงการปลูกต้นไม้ รวมทั้งสามารถอยู่กับธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้คำตอบของทั้ง หก ข้อแล้ว เป็นที่สบายใจ
อืม สบายใจมาก
<chuckles>
ได้ความรู้มากมายเลยทีเดียว ยังไงต้องขอขอบคุณน้องชมพู่มากๆเลยนะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อดีกว่าแจม
ได้เลยไปจูนวันนี้สนุกไหมมาเที่ยวกับเรา
ไป ได้ สนุกมาก
เออ เราก็สนุกขอบคุณจูนมากเลยที่มาด้วยกันนะ
เนาะ ขอบคุณเหมือนกัน
ก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆนะคะ อยากติดตามจูนอ่ะ ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง
จูนเวนเจอร์นะคะ J U N E V E N T U R E ค่ะ
YouTube ช่อง
จูนเวนเจอร์เหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่า search จูนเวนเจอร์ก็เจอหมดเลยค่ะ
โอเค แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากจะมาเที่ยวป่าในกรุงแบบนี้เนี่ย ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook พี ที ที Metro Forest ค่ะ วันนี้แจมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน The Lighthouse Drive Thru นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ไปเราแยกกันก็แยก
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
อ๋อ ใครจะไปทางซ้าย ใครจะไปทางขวาอย่างนี้เหรอ
เออได้ คน คนชนะไปทางนี้ คนแพ้ไปทางนี้
โอเคโอเค
เป่ายิงฉุบ
ชุบ
ยิงฉุบ
ชุบ
ยิงฉุบ
ยิงชุบ
ยิงฉุบเฮ้ย
ชุบ
ฉุบเอ้
ชุบ โอเค
ย
ไปทางไหนนะ
แต่เราก็ไม่รู้ทางไหนเดี๋ยวเราไปทางนู้นนะไปทางนี้
โอเค เราทางนู้น โอเค